สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดสมาชิกนะครับเข้ากลุ่ม Facebook นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สร้างกลุ่มมาแล้วยังไม่มียอดสมาชิกเลยนะครับสามารถทำตามขั้นตอนที่ผมจะทำได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกท่านผู้ชมนะครับเข้ามาที่หน้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า เค เอ็ม social นะครับ เรากดค้นหาได้เลยนะครับเราจะเจอเว็บแรกนะครับ เค เอ็ม โซเชียล ดอท คอม ให้คลิกเข้าไปนะครับ อ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับหากใครที่ยังไม่ได้สมัครใช้งานนะครับก็คลิกไปที่สมัครใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะเราก็ใส่ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับอีเมลไม่จำเป็นต้องเป็นอีเมลจริงก็ได้นะครับอ่ามั่วมั่ว อ่าใช้วิธีการมั่วเอาก็ได้นะครับ อ่าเราก็ติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับเราเลือกรูปภาพให้เรียบร้อยนะครับแล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะครับ อ่าหรือใครจะสมัครใช้งานด้วย Google ก็สามารถคลิกตรงนี้ไปได้เลยนะครับอ่าพอสมัครใช้งานก็เรียบร้อยก็กดลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ อ่าลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ อ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับให้ทุกคนมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับในหมวดหมู่ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกใช้บริการนะครับมีตั้งแต่ Facebook TikTok Instagram YouTube นะครับแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อ่ะวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับอ่าเราจะ อ่าเพิ่มยอดสมาชิกเข้ากลุ่มนะครับอ่าเราก็คลิกไปที่เพิ่มคนเข้ากลุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วเราก็มาดูที่บริการนะครับบริการก็จะมีอยู่สามบริการหลักๆนะครับก็อ่าก็จะมีความเร็วที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็มี rate ราคานะครับที่แตกต่างกันนะครับคุณคุณผู้ชมก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาเป็นตัวไหนนะครับ อ่าส่วนผมจะเลือกเป็นอันที่สองตรงนี้เลยนะครับอ่าผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถเลือกตามได้นะครับ อ่าแล้วก็ตรงตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับบริการของเรานะครับที่เราเลือกมานะครับอาจจะแนะนำให้ทุกคุณ อ่าแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับอ่านตรงหมายเหตุนะครับอ่าต้องขอไปด้วยนะครับ อ่ะจะย้ำข้อนี้เป็นพิเศษนะครับกลุ่มนี้จะต้องไม่มีคำถามในการเข้ากลุ่มแล้วก็เปิดเป็นกลุ่มสาธารณะเท่านั้นนะครับถึงจะใช้ได้นะครับ อ่ะต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook ได้เลยนะครับ แล้วก็มาคัดลอกลิงก์นะครับหน้ากลุ่มที่ผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดสมาชิกนะครับแล้วก็นำมาวางตรงนี้เลยนะครับ อ่ะในส่วนจำนวนนะครับอันนี้เขาบอกขั้นต่ำตั้งแต่สิบถึงห้าหมื่นนะครับอ่ะผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับ อ่ะพอใส่จำนวนเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเวลาเฉลี่ยและค่าใช้จ่ายนะครับก็จะคำนวณมาให้เราแล้วนะครับคุณผู้ชมก็สามารถกดส่งไปได้เลยนะครับ พอกดส่งเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมาเราไปดูรายละเอียดในหน้าประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีเลขออเดอร์ของเรานะครับที่เราสั่งไปนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมมีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็สามารถแจ้งเลขออเดอร์กับแอดมินได้เลยนะครับเดี๋ยวส่วนวิธีการแจ้งแอดมินเดี๋ยวผมจะบอกอีกครั้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งไปนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับที่เราใส่เข้าไปให้ผู้ชมลองคลิกเข้าไปนะครับเพื่อเช็คลิงก์ดูนะครับว่าลิงก์เราถูกต้องหรือไม่นะครับ อ่าเพราะว่าถ้ายอด อ่าถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องยอดสมาชิกก็จะไม่ขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็เป็นปริมาณที่เราใส่เข้าไปนะครับ อ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับ ตรงนี้จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ อ่ะระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับเดี๋ยวเราไปที่เมนูเติมเงินกันเลยนะครับ อ่ะในเมนูเติมเงินก็มีให้เราเลือกสองช่องทางนะครับช่องทางแรกจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับใช้ได้ทุกธนาคารนะครับอ่ะช่องทางที่สองก็จะเป็นคริปโตนะครับอ่ะแล้วก็ทั้งสองช่องทางก็จะมีคำแนะนำด้านล่างนี้ครับคำแนะนำในการเติมเงินนะครับคุณผู้ชมก็อ่านไว้ด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะมีขั้นต่ำนะครับอ่ะคุณผู้ชมเติมไป ห้าร้อยนะครับก็จะได้โบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะส่วนตัวแรกนี้ก็ถ้าเติมไป หนึ่งพัน ก็จะได้โบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ อ่ะส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อ่าประวัติในการเติมเงินนะครับเวลาคุณผู้ชมเติมเงินเข้ามาก็จะมาขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพากลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดสมาชิกนะครับอยู่ที่ สี่สิบสี่ คนนะครับอ่ะผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับว่ายอดสมาชิกขึ้นหรือยังนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะรอจนยอดสมาชิกขึ้นครบแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปก่อนเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของท่านผู้ชมนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดสมาชิกก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คนเลยนะครับ อ่ะพอยอดสมาชิกขึ้นเรียบร้อยแล้วให้คุณผู้ชมกลับมาที่เว็บไซต์นะครับอ่ะผมจะมีเมนูมาแนะนำตรงนี้เลยนะครับให้คุณผู้ชมให้คุณผู้ชมมาที่แนะนำเพื่อนนะครับ อ่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะครับนำลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์เพื่อนๆหรือคนรู้จักนะครับที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับอ่ะให้เขาใช้งานผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้นะคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นคำแนะนำในการแนะนำเพื่อนนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการจะแนะนำเพื่อนก็สามารถอ่านรายละเอียดตรงนี้ไปได้นะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับหากคุณผู้ชมนะครับอ่าท่านใดนะครับพบปัญหาในการสั่งซื้อหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อยอดไม่ขึ้นหรือว่ายังไงสามารถกดไปที่ติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าเขาก็จะมีให้เราใส่หัวเรื่องนะครับแล้วก็ข้อความนะครับอ่าคุณผู้ชมก็ใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วก็ยังมีให้แนบไฟล์ด้วยครับหากคุณผู้ชมมีรูปภาพหรือว่ามีไฟล์อะไรก็สามารถแนบไปได้นะครับ อ่าพอใส่รายละเอียดเรียบร้อยก็กดส่งตัวไปได้เลยนะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับอ่าให้คุณผู้ชมมาที่บริการทั้งหมดนะครับอ่าตรงนี้จะรวบรวมทุกบริการไว้แล้วนะครับทุกบริการทุกแพลตฟอร์มนะครับอ่าถ้าเกิดคุณผู้ชมดูในหน้าคำสั่งซื้อใหม่แล้วก็ไม่เจอบริการสามารถมาดูที่หน้าบริการทั้งหมดได้นะครับ อ่าเราก็ยังใช้ปุ่มค้นหาได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นตัวกรองตรงนี้ก็ได้นะครับก็จะทำให้เราหาบริการได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าแล้วถ้าเกิดคลิปนี้นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับอ่าเวลาที่คุณผู้ชมเข้าไปใช้งานก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ